แล้วเราจะแก้ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้หมดเลย
ขออาจารย์ทวนอีกรอบครับ
I ตัว I นะครับอ่าททีนี้เราเราแยกประเด็นเลยดีกว่า
ค่ะ
นะครับ I ก็คือ I ก็คือ imprint ครับ imprint I M นะครับ
imprint
P R I N T นะครับ imprint ก็เหมือนกับพิมพ์เขียว
อืมครับ
อืม
คือ คือของแต่ละคนอดีตของแต่ละคนที่เจอมา ยกตัวอย่างมีมีคนที่ ไปห้าง
อืม
แล้วเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังตีลูก ไปคนที่ไปห้างไปกับเพื่อนนะเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังตีลูก นะครับเพื่อนเขามองก็เฉยๆแต่คนคนนั้นอ่ะบอก ไปตีลูกอย่างนี้ได้ยังไงนี่มันในห้างแล้วที่มันเด็กอยู่เดินไปผลักอกพ่อเขาเลย นะครับพ่อเขาก็สวนเลยเป็นเรื่องเป็นราวเลย ทำไมคนสองคนตัวเขาเองกับเพื่อนเขาอ่ะเขาถึงมีพฤติกรรมที่ต่างกัน imprint ครับ คือภาพในอดีตอ่ะมัน มันคุมเราจะคุมตัวเองไม่ได้ เราจะคุมตัวเองไม่ได้ imprint อ่ะเราจะทำไปโดยอัตโนมัติ
อืม
เพราะเขาเคยโดนตีมา
อืม
แต่เพื่อนอ่ะ
ก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียว
แต่เพื่อนอ่ะไม่เคยโดนพ่อแม่ตีมาไม่รู้สึกอะไร สิ่งเนี้ยมันมันอยู่แล้วก็ แต่ละคนไม่มีใครรู้เลยว่าตัวเองในอดีตอ่ะ imprint อ่ะมันมีอะไรบ้างที่คอยเกิดขึ้นตลอดเวลามันคอยควบคุมเราอ่ะ
อืม
เราทำโดยอัตโนมัติไม่รู้ตัวนี่คือปัญหาเลยนะ
อ่ะแล้วแบบนี้เราจะแก้ยังไงครับอาจารย์
คือบางทีเรื่อง imprint เนี่ยแก้ยากเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันสืบมาทางสายโลหิตด้วย
อืม
บางเรื่องเป็นเรื่องที่พ่อกับแม่เจอมาเราไม่ได้เจอด้วยนะ
อ่าแล้วก็มา
แล้วก็ถ่ายทอดมาในสายเลือดด้วย นี่คือปัญหาของตัว imprint
อืม
นะครับแล้วแล้วมันจะทำให้คนแต่ละคนน่ะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน แล้วมันจะคอย ทำร้าย ยกตัวอย่างสมมติมาบ้านครูโจลี่เนาะ
ค่ะ
บ้านแต่งสวยมากนะสวยหมดทุกอย่างเราเห็นมาเป็นตู้คอนเทนเนอร์เมื่อกี้สวยชื่นชมเลยนะ
ค่ะ
ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ทำจัดสัดส่วนมีห้องเข็นยันห้องสวยงามมาก
บ้านน่าอยู่มาก
อ่าใช่น่าอยู่มากแล้วก็ ทุกที่ที่เราไปเราก็อยากรู้ว่า
อืม
เขาสวยเฉพาะในบ้านหรือเปล่าเราก็เลยไปดูในห้องน้ำ
อ๋อ <laughs> แอบแอบอาจารย์แอบแบบว่าดูรอบบ้านเรียบร้อยแล้ว
อ่าอาจารย์ก็เลยไปดูในห้องน้ำ โอ้โหจัด จัดสวยเหมือนรู้ทันว่าอาจารย์จะมา
อ่า
เออเขารู้จริงๆแหละนะครับก็สวยมากแต่ว่าตอนที่อาจารย์ เข้าห้องน้ำอ่ะเปิดฝาชักโครกขึ้นมามีงูตัวหนึ่ง
งู
อืม อยู่นี้เลย
ฮะ จริงเหรอครับอาจารย์
โอ้โหสุดอ่ะสุดมากอ่ะ
อ่ะ
แล้วแล้วพอระยะเวลาผ่านไปอีกห้าปีสมมติอาจารย์ไม่ไม่เคยมาบ้านพี่พจน์อีกเลยนะในห้าปีถ้ามีคนถามว่าวันนี้พี่พี่พจน์เปิดสตูดิโอจะสอนอ่ะอาจารย์ไปด้วยไหมสิ่งแรกเลยที่โผล่มา
อืม อ่า
ระวังงูในห้องน้ำด้วยนะ
อื
เนี่ย imprint
ม
เนี่ยอาจารย์กำลังยกตัวอย่างคำว่า imprint
อ่า
คือมันจะขึ้นมาเองแบบโดยอัตโนมัติอะ
จำ
ที่อาจารย์เล่าเรื่องของข้าววัวตัวนั้นอะ ที่ลูกศิษย์ลืมไปแล้วเห็นไหมแต่พออาจารย์บอกว่าเราไปเยี่ยมบ้านที่เราไปฆ่าวัวเขาวันนั้นไหม ใช่ไหม
อืม
ลูกศิษย์ขึ้นเลยโหอาจารย์ขนาดลืมไปแล้วนะ
อืม
ครับ
ลืมไปหมดแล้วนะขึ้นมาแบบ จี๊ดขึ้นมาเลยเนี่ยมันคือ imprint
อืม
เราคุมไม่ได้และทีนี้ ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับปัญหาคือชีวิตคนเราเนี่ย จะจำแต่สิ่งที่ไม่ดี
อืม จำไว้แบบติดติดในในใจเลย
ห้องก็สวย
อืม
สัดส่วนก็ดี สตูดิโอก็ดูดีจำได้แต่ห้องน้ำมีงู
อืม จำไอ้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยจำเข้าไป
อืม เพราะฉะนั้นที่ที่ถามบอกว่า ถ้าแฟนที่เลิกกันไปแล้ว
อืม
แล้วจะขอกลับมาคืนดีกับมีคนใหม่มาจีบให้เลือกใครดี คำตอบก็คือเลือกคนใหม่เลย ทำไมอ่ะ ไม่งั้น imprint ก็ขึ้นเวลาคนเก่า
อืม อืม
เราจะไม่พูดถึงเรื่อง ในอดีตกันนะบอกโอเค อ่ะแล้วพอปุ๊บมีสายเข้าวิ่งออกไปรับ เอาละ คราวที่แล้วก็อย่างเงี้ย นี่ขนาดไม่พูดเรื่องเก่านะ คราวที่แล้วก็อย่างเงี้ย imprint มันขึ้นไง
อ่า
อืม imprint ทำงาน
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับแนวทางในการแก้ไข imprint เนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์จะมีคอร์สสามวันสองคืนสำหรับแก้ imprint นะ
อืม
อ่า
อ่าซึ่งเดี๋ยวพวกเราก็จะได้ไปไปเรียนรู้อันนี้ถือว่าสูงสุด
ของชีวิตเลย
ของวิชาละเพราะว่าถ้าปลด imprint ออกได้
โล่งเลย
โล่งเลย